แซ่บไม่แซ่บผมก็ยอมครับแซ่บจำสูตรไม่ได้พี่น้องเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านยำปูหูดับครับ
ยำปูหูดับ
ครับ
มีแต่ยำปูอย่างเดียวเหรอครับ
ทำไม่ได้ยำปูลูกเดียวเลยลูกพี่
โอ้โห
เอาใส่ถุง
ผมเห็นป้ายผมตกใจนะครับ
ครับผม
นี่
เราได้พี่เลือกได้ครับตัวละ 10 บาท 10ฟรี1ยำแซ่บ
10 ฟรี 1นะครับ แล้วก็อะไรนะครับ10ก็ยำ
10ก็ยำ10 บาทก็ยำครับ
หมายถึงตัวเดียวก็ยำเหรอครับ
ตัวเดียวก็ยำ
โอ้
ตัวเดียวก็ยำ
นี่ไม่ธรรมดา10เดียวก็ยำนะครับ
ตัวเดียวก็ยำครับผม
แต่มองค้อนไหมมองค้อนไหม
มองค้อนตะปูเลยครับผม
ค้อนไหมมองค้อนไหม
มองค้อนตะปูเลยครับผม
นี่นะครับ
เอาตะกร้าใส่ครับ
นี่เราอยู่ที่คลองถมอรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ
ครับฝากร้านด้วยนะครับ
ฝากร้านด้วยครับชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านยำแซ่บปูหูดับครับตัวละ10 บาท
ร้านยำแซ่บปูหูดับตัวละ10
ครับ
บาทนะครับ ของเราจะเป็นตัว10 บาทเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับมี10 บาท20 บาทครับแต่ว่าวันนี้มีตัวละ10
อ๋อมี
บาทครับ
อ๋อนี่มี10 บาท
ปูม้าปูดาวมีกุ้งด้วยพี่
ปูม้าปูดาวมีกุ้งด้วย
ครับ
อ๋อ
แล้ววันนี้ไม่
นี่โอ้ยลงใหม่ๆอย่างนี้เลย โอ้ นี่มาเย็นๆนี้เลยครับ
ปกติขายที่เมืองแก้วกับตลาดท่าเกษม
ที่ไหนบ้างนะครับ
เมืองแก้วกับตลาดท่าเกษม
เมืองแก้วตลาดท่าเกษมอยู่ที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยครับ
จ้า จ้าผม
อ๋อวันอะไรบ้างครับพี่
วันอะไรบ้างโอ้ วันอะไรวะ
มีวัน เมืองแก้ววันศุกร์ท่าเกษมวันพฤหัสค่ะ
วันศุกร์อยู่เมืองแก้วท่าเกษมอยู่วันพฤหัสนะครับ เป็นนัดเย็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
นักกินครับ
นี่นะครับก็
ขายไม่แม่กินนะครับบอกได้เลยว่าไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องคุยเขาไม่รู้เรื่องเลย
คุยเขาไม่รู้เรื่องครับพี่ คนหนึ่งเนาะ ครับขอบคุณอย่างสูงครับโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่ครับขอให้ทานให้อร่อยร่ำรวยนะจ๊ะ
อ๋อ พ่อค้านี่ครับผมบอกเลยครับ
เลิกได้ครับพี่มาเลิกกันก่อนนะ
พ่อค้านี่ยิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนกันไหม
เป็น
มาถือกล้องแล้วผมไปยำ นี่ เดี๋ยวเราฝากกันติดตามกันนะครับท่านประธาน Channel ครับ
ให้เบอร์เขาไหม
ของพี่เสื้อดำของพี่เสื้อดำ
กี่ตัว
ของหนู6 ตัวค่ะของพี่เขา6 ตัว
เจ็บไหมฮะ เจ็บนะ
อ๋อ นี่ขอดูยำหน่อยขอดูยำหน่อย
ดูนะครับดู เก็บปูดันหูดับใครหูดับร้านหูดับครับ
อ๋อ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผงชูรสนี่แหละครับ
ใส่เยอะไหม
แต่ไม่เยอะครับสองช้อน
ลูกค้าก็ไม่ฮะเลยนะลูกค้าก็ชอบใช่ไหมครับ ชอบว่าค้าหรือชอบปู
ปู ปู เปรี้ยวหวานได้นะครับเปรี้ยวหวานได้
แซวกันเล่นนะครับนี่
กดไลค์กดแชร์เยอะหน่อยนะฮะพ่อค้าเมากาแฟครับ เมาปูม้าปูหมดแล้วแต่ม้าครับ10 บาท ม้าปูหมดแล้วแต่ม้าครับ10 ม้าปูหมดแล้วแต่ม้าครับ10
ปูหมด
กดไลค์กดแชร์แล้วนะ
แหม เก่งจริงนะท่านประธาน Channel นี่ นี่ครับก็ ตลาดอรัญญประเทศนะครับ ก็เป็นนัดคลองถมนะครับ วันเสาร์นะครับใครที่มาเดินนะครับ ก็สามารถมาได้เลย วันนี้มีแต่ปูตัวละ10 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกทีจะมี20 บาทด้วยนะครับ
น้องครับ
ผมชอบใจเนี่ย10 บาทก็ยำ ผมอยากเห็นถ้ายำ10 บาทจะเป็นยังไง
ตัวเดียวไม่เคยย
ลองดูพี่
ฮะ
ำตัวเดียว
10 บาทก็ยำ
มีเคยมีคนสั่งยำไหม
เคยมีค่ะตัวเดียวก็มีค่ะ
จริงเหรอ
แถมให้น้องครับแถมให้น้องไปตัวนึง
ตัวเดียวก็มีฟรีนะคะชิมก่อน
โอ้มันเป็นที่มาของเขาว่าตัวเดียวก็ยำใช่ไหม
ครับ
เพราะน้องคนนี้เลยใช่ไหมที่ตั้งตัวเดียวเนี่ย
ครับ
อ๋อ
น้องบอกตัวเดียวก็ยำเราก็ยำเลยครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันตัวเดียวเราก็สงสารน้องอะไรประมาณนี้
ก็เพิ่มให้น้องไป
ครับผม เอาเผ็ดได้ไหมครับ ไม่เผ็ดนะ
อันนี้เลย เสื้อดีกว่า
เลือกได้เลยนะครับหยิบตะกร้าได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ10 บาทยำฟรีจ้า
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะครับ เปรี้ยวหวานได้ไหมครับ
เอาครับมือหนึ่งมาครับลบครับลบครับมือหนึ่งมาครับ
มือหนึ่งมามือหนึ่งเอาฝากคนนั้นก็
โอ้แกก็ตัวปลอมนี่เองเห็นยืนยำต้องนาน นี่ตัวจริงมาแล้วครับ
รู้ได้ครับยำแซ่บปูหูดำสวัสดีครับยินดีให้บริการตัวละ10 บาทหนึ่งตัวก็ยำสองตัวก็ยำส่วนพ่อค้าก็ยำครับ
นี่ครับ นี
มาดูก่อน่นะฮะยำอยากรู้ดักข้างไหนบอกกันได้แซ่บไม่แซ่บก็จะยำให้กินอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผม ฝากกดไลค์กดไลค์ปูเราจะมีปูไข่นะฮะปูไข่จะเลือกแบบนี้นะฮะหลังส้มแบบนี้นะพี่นะพี่จ๋าเนี่ยนะฮะหลังส้ม
อันนี้ก็ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีมือไหม
ไม่มีนะฮะเป็นปูไข่แบบนี้นะพี่ดูได้ดูได้ผมเปิดให้ดู
อ๋อคือข้างในมันเราจะดูว่ามันเป็นไข่ใช่ไหม
ครับไข่แบบนี้เลยไข่ล้วนๆแบบนี้เลย
อ๋อคือครับวิธีการเลือกใช่ไหม
ครับวิธีการเลือกปูไข่นะฮะ
นี่
ดูครับ
อันนี้ค่ะ
นี่ฮะไข่แบบนี้เลยครับไข่ล้วนๆนะครับปูไข่นะจ๊ะปูไข่แบบนี้เลยครับเนี่ยไข่นะ
หยิบตะกร้าเลือกได้เลยนะครับ
ต้นแบบนี้ครับเนี่ยไข่เลยฮะตัวละ10 บาทเลือกกันได้ครับยำแซ่บด้วย
ไข่ทั้งคนเดียว
เลือกกันได้ครับตัวละ10 บาทมาเลือกปูยำฟรีได้นะครับดูก่อนนะครับยำแซ่บจ้า
คนกำลังมุงได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเรา ลูกค้ากำลังแน่นร้านเลยนะครับ
ไม่แซ่บก็จะยำให้ดูนะครับ
โอ้ลูกค้ากำลังแน่นร้านเลยครับ
เราดูก่อนนะครับ
ลูกค้าแน่นเลยตอนนี้
ตัวละ10 บาท
ตัวละ 10 บาทนะครับทั้งใส่ทั้งมะม่วงทั้งมะนาวทั้งผงชูรสน้ำตาลพริกเกลือใส่หมดเลยครับ
ที่ตัวนี้
กดกระทืบไว้ด้วย
กระทืบไลค์
ครับอย่ากดข้ามครับ อย่ากดข้ามนะปูนะ